สวัสดีครับ เจออีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD ซาบซึ้งน้ำใจของพี่โสภา มันเป็นอะไรที่ขอบคุณมาก ๆ ครับจ่าไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ ไม่เคยมีใครที่แบบอยู่ดีๆ ไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วมีสิ่งของมาให้ งงแล้วสิครับว่าสิ่งของนั้นคืออะไร งั้นต้องตามจ่ามาครับผม โอเคครับ พี่โสภานะฮะ เป็นพี่ที่เป็นคนที่ใจดีมากๆนะฮะ แล้วก็ offer สิ่งของมาให้จ่า แต่เดี๋ยวเราจะมานั่งดูนะครับว่าพี่เขาส่งอะไรมาให้จ่า แล้วก็เป็นจ่ายังไม่ได้เปิดเลยนะฮะ เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันมา Open Package ด้วยกันแล้วแบบเป็นสิ่งที่จ่าคิดจ่าชอบเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่ว่ามันคืออะไรกันนะฮะ เวลาจ่าออกทหารหรือออกเรือไปเนี่ย มันก็จะมี magazine นะฮะ magazine นี่ก็จะเป็น magazine ทหารนะแบบอ่านแบบไม่ให้แบบเบื่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีรูปภาพอะไรเต็มไปหมดฮะ แล้วจ่าก็จะเห็นโฆษณาเกี่ยวกับการโฆษณากับการขายแหวน แล้วมันเป็นแหวนที่เขาแบบสร้างมาเนี่ยแบบ customize แบบคุณเลือกเลยว่าคุณจะเอาอะไรได้บ้าง จะเอารูปตานาวิกโยธิน หรือว่ารูปตาของนาทหารเรือทหารบก แล้วคุณจะเอารุ่นปีที่คุณจบหลักสูตรหรือเปล่า หรือว่ารุ่นอะไรให้คุณแบบขอได้หมดอะแล้วมันเป็น magazine ทหารจะเห็นประจำฮะ แล้วก็มีการที่แบบสั่งได้ด้วยสลักชื่อเอยอะไรแบบเต็มไปหมดเลยฮะ แล้วจ่าก็ไม่ได้รู้มาก่อนเลยว่า จริงแล้วมันเป็นพี่น้องคนไทยเป็นบริษัทเมืองไทยที่เอามาโฆษณาใน magazine ของทหารนะฮะ และพี่โสภาก็เป็นเจ้าของธุรกิจ การทำสร้างแหวนหรือว่าของที่ระลึก และพี่โสภาก็ได้ติดต่อหาจ่าแล้วบอกว่า น้องจ่าไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น น้องจ่าอยากจะเอาแบบไหนมีชื่อยังไง แล้วจ่าก็ request ไปให้พี่โสภาเขาพี่โสภาก็ให้ทางทีมงานเขาแล้วก็บริษัทเขาสร้างแหวนทหารมาให้จ่านะครับ และนี่แหละฮะคือสิ่งของยังไงเดี๋ยวเรามาเปิดถุงดูกันครับว่าสิ่งของนี้มันคืออะไรบ้าง โอ้พี่ครับผมโคตรขอบคุณเลยฮะ ขอบคุณน้ำใจขอบคุณสิ่งของมันเป็นอะไรที่จ่าส่วนมากแล้วจ่าจะไม่ค่อยรับสิ่งของนะฮะ แต่พี่โสภาบอกว่าไม่เป็นไรน้อง พี่สร้างพี่ทำมาให้แบบ customize ตามที่จ่าโอ หรือว่าน้องโอชอบ ยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับมันคืออะไร ใช่แล้วครับ ส่งตรงมาจากเมืองไทยนะฮะ EMS โห พี่โสภาค่าส่งต้อง 1,300 แบบ เดี๋ยวโอ้โห ขอบคุณมากเลยครับ โอเคครับผม ก็ เราก็เห็นกันแล้วนะฮะ จ่ายังไม่ได้เปิดเลยนะฮะ แล้วก็ ช่วย เดี๋ยวก่อนหาที่เปิดก่อน ที่เปิดโอเค เดี๋ยวจ่าลองเปิดดู เปิด โอเคครับ ทาดา คือจ่าเป็นคนที่ไม่ชอบใส่แหวนนะฮะ แต่ว่า พี่เขาทำมาให้ เราก็จะไม่เซโน โอเคครับ เรียบร้อย เรียบร้อย ออกไปละ มาดูกันครับ ตื่นเต้นอ่ะจ่าตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้น โอ้ นี่ไง ชาดา โอเคครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ความฝันที่เป็นจริง โอ้โห เบ็ดมาเรียบร้อยเลย พี่โสภาขอบคุณมากเลยครับ จ่าตื่นเต้นมากเลยครับ หันมาใกล้ๆกันหน่อย โอเคครับทุกคน ไม่จำเป็นต้องเป็นแหวนทองหรือแหวนอะไรนะฮะ แต่มันแค่นี้แค่น้ำใจเนี่ย มันมากกว่าคุณค่าหรือราคาของแหวนวงนี้ฮะ ซาบซึ้งน้ำใจมากเลยครับ และแล้วเราก็ ครั้งแรกนะฮะ จ่ายก็ไม่เคยเห็นเลยฮะ นี่จะเป็นครั้งแรกนะครับ อ้าวผิดด้าน <laughs> แม่เจ้า โอ้ย โอ้โห ข้างนี้ก็จะเป็นธงชาติ มันมองเห็นยากเนาะ USN ครับ สวยมากเลยอะพี่ โอ้ยยังไงเดี๋ยวจ่าถอดแหวนจากนะครับ สรุปว่าใส่นิ้วนี้ไม่ได้นะฮะ ไม่งั้นติด โอ้โห แต่นิ้วก้อย โอ้โห เห็นไหมเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ยแต่สิ่งพิเศษ จากแหวนวงนี้ที่จ่าได้ขอ ให้พี่โสภาทำให้จ่านะฮะก็คือ มันเงาสะท้อนเลยเนาะ ตรงนี้ฮะ มันก็จะเห็นยากๆหน่อยนะฮะเป็นเบอร์9ฮะถึงร9อยู่กับแหวนจ่านะฮะ เงากรึบเลยฮะ โอ้ยหล่อว่ะ ครับผม ก็ เหมือนกันไหมฮะโอ้โห เดะเลยฮะ พี่ครับขอบคุณมากเลยครับจ่าชอบมากๆเลยครับขอบคุณสินน้ำใจ ราคามันไม่ได้อยู่ที่ราคามันอยู่ที่น้ำใจแล้วพี่มีน้ำใจให้ผมผมขอบคุณมากเลยครับพี่ ขอบคุณจริงๆครับขอให้บริษัทพี่เจริญเจริญนะฮะแล้วยังไงเดี๋ยว จ่าจะไปชวนเพื่อน ทำเหรียญทำแหวนร่วมรุ่นนะฮะ ขอบคุณมากเลยครับกับน้ำใจครับผม จ่าขอขอบคุณครับกับน้ำใจของพี่โสภานะครับสวัสดีครับพี่ ครับผมจ่าก็เอาแหวนนี้มาให้พี่ ขอบคุณมากเลยครับพี่ส่งแหวนมาให้จ่าแบบ ซึ้งในน้ำใจเลยฮะมันเป็นอะไรโอ้ยผมลืมบอกไปแล้วข้างในก็มีคำว่า ร9ข้างในด้วยโอ้สุดยอดเลยฮะ โอ้โห สวยเลยฮะสวยมากเลยขอบคุณมากเลยพี่ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจริงๆครับ โอเคครับทุกคน น้ำใจคนไทยยิ่งใหญ่มากฮะเรา มีแต่ให้กับให้และพี่โสภาได้ให้จ่าผมขอบคุณจริงๆครับ ทุกคนครับชอบไม่ชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวจ่ามากับคลิปหน้าแล้วก็เอาอะไรมาให้ดูอีกนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ